วันนี้อย่างที่บอกนะวันแรกของการใช้มาตรการสำหรับจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มหรือว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ
ค่ะ
ก็คือ6จังหวัดนะฮะ6จังหวัดหลักๆก็คือร้านอาหารเนี่ยห้ามนั่งรับประทานในร้าน
อืม ให้ซื้อกลับได้อย่างเดียว
ไปดูเชียงใหม่เนี่ยคุณศรี
เชียงใหม่นี่ขานรับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด
ครับ
-19 เหมือนกันนะคะ ก็ถูกจัดให้เป็นพื้นที่สีแดงเข้มงดให้บริการบริโภคอาหารเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรในร้านนะคะห้ามหมดเลย คือซื้อแบบกลับไปบริโภคเท่านั้น อย่างร้านข้าวแกงโอรสเด็ดบนถนนเลียบแม่น้ำปิงตำบลป่าตันค่ะ นี่เป็นร้านขายข้าวแกงชื่อดังของเชียงใหม่เลยเขาปรับเปลี่ยนการให้บริการนะคะ เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ขึ้นเลยค่ะ บอกขายใส่ถุงกลับบ้านอย่างเดียว แต่ร้านก็ยอมรับว่ายอดขายมันก็ลดลงไปเช่นเดียวกัน ร้านโจ๊กจ๊ะเอ๋สาขาช้างคลานไนท์บาซ่าค่ะ ปกติจะช่วงเช้าเนี่ยคนไปทำงานไปแวะอะไรก็ต้องมาที่ร้านนี้นะคะ
ครับ
แต่บางตาลงไปมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยากจะกินโจ๊ก อยากจะกินเกาเหลาเลือดหมูก็ต้องทานร้อนๆใช่ไหมคะ แต่พอซื้อกลับบ้านแล้วบางทีมันไม่อร่อยเหมือนทานที่ร้าน ก็เลยทำให้ยอดขายนี้ลดลงทีเดียว
ครับ
นะ
ก็คาดว่าน่าจะคือเขายังไม่ได้กำหนดระยะเวลานะครับคุณผู้ชมฮะว่าจะใช้มาตรการเนี่ยกับจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยไปกี่วันแต่ว่าเบื้องต้นเท่าที่คาดการณ์ก็น่าจะ14วันก่อน
ค่ะ อืม
นะครับ6จังหวัดก็กรุงเทพมหานครชลบุรีเชียงใหม่นนทบุรีปทุมธานีแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสวนเสือศรีราชา ปิดตำนาน 24 ปีสวนเสือศรีราชาประกาศเลิกกิจการถาวรนับตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาโดยได้มีการนัดให้พนักงานสวนเสือศรีราชาร่วมประชุมในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ โดยคณะผู้บริหารเนี่ยก็จะชี้แจงทำความเข้าใจในเหตุผลของการเลิกกิจการสวนเสือศรีราชาที่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ นี่ก็ทำให้ทางกรรมการบริหารสวนเสือศรีราชาในวัดสันเต็มสิริพงศ์นะคะ บอกแบบนี้ว่าเริ่มต้นเนี่ยจากการที่มีสวนสัตว์เชียงใหม่ 2 คู่และสวนสามพรานอีก 2 คู่ เริ่มเพาะเลี้ยงเสือโคร่งในปี 2532 แต่ปรากฏว่า ช่วงหลังๆที่ผ่านมาค่ะ การดำเนินงานเนี่ยมันติดเรื่องของโควิดสิคะ สาเหตุที่เลิกกิจการอย่างถาวรเนื่องจากเศรษฐกิจด้วยการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่กระทบอย่างหนักด้วยเดี๋ยวทางผู้บริหารจะออกมาแถลงรายละเอียดอีกครั้งเพื่อความชัดเจนในเร็วนี้ หลังจากที่มีการพูดคุยทำความเข้าใจกับพนักงาน อีกทั้งการจำหน่ายสัตว์ต่างๆออกไปยังที่ที่เหมาะสม ก็คือพอปิดกิจการไปแล้วอะค่ะ สัตว์ต่างๆที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ย เขาก็ต้องจำหน่ายก็คือจะต้อง
ครับ
เอาไว้ที่ไหนก็ว่ากันอีกทีค่ะ เพราะว่าทางสวนสัตว์นี่เลี้ยงต่อไม่ได้แล้ว ระหว่างนี้ผู้ที่ต้องการเข้ามารับช่วงกิจการต่อเขาบอกว่ายินดีนะคะแต่คิดว่าก็คงไม่น่าจะมีค่ะ เพราะว่าทุกคนก็กังวลเรื่องของสถานการณ์โควิดที่มันไม่น่าจะไปต่อไหวจริงๆ
ครับ
หลังจากที่ต้องเปิดมานานกว่า 20 ปีค่ะ
ครับ นี่นะฮะก็มีข้อมูลของนายกสมาคมภัตตาคารไทยนะที่บอกว่าการ งดนั่งรับประทานอาหารในร้านอาหารเนี่ยของพื้นที่ 6 จังหวัดสีแดงเข้ม
อืม
แล้วก็ให้เปิดได้จนถึง 3 ทุ่ม
ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยจะทำให้ยอดขายลดลงวันละประมาณ 1,000 ล้านบาท
อือหือ
รวม 14 วันเนี่ยประมาณ 14,000 ล้านบาท
ค่ะ
นี่นะฮะ